ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยทีมงาน นุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อย Channel น้องน้ำ Channel นะครับก็มาอยู่ที่ เขาภูพานสกลนครนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปขอโชคลาภกับศาลแม่นางแก้วนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เขาภูพานนะครับไปนะครับไปขอทีมงานแล้วก็ไปเตรียมสิ่งของไปสักการะกราบไหว้เพื่อไปขอโชคขอลาภนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ใส่แว่นตาดำนะครับเพราะว่า ตาแดงนะครับทอล่ม ก็เลยใส่แว่นตากันล่มจักหน่อยนะครับ เพราะว่า มีช่วงนั้นผมเป็น นานหลายวันกว่าจะหายนะครับท่านผู้ชม ข้ามถนนเจ๊ต่อยข้ามถนนมาพีได้หรือมั้ง ระวังรถรถเยอะ อันนี้ตรงนี้เป็นศูนย์ป้องกันไฟป่าสกลนครนะครับ หน้าแล้ง หน้าหนาว ย่างเข้าไปหาหน้าแล้งก็ต้องระวังฟืนไฟนะครับไฟไหม้ป่า นะครับทีมงานมาขอโชคขอลาภจุดธูปจุดเทียนนี่ก็ต้อง ระวังแล้วก็ หลังจาก สักการะกราบไหว้เสร็จแล้วก็ต้องรอให้ธูปเทียน ไหม้เบิดซะก่อนนะครับ จึงค่อยกลับเพราะว่า เกิดมีลม พัดสะเก็ดไฟเหล็ก สะเก็ดไฟธูป ไปใส่ใบไม้แห้งก็มีโอกาส เกิดไฟไหม้ได้นะครับ ตรงที่จะไปศาลแม่นางแก้วนี่ก็ ย่างไกลพอสมควรนะครับ เพราะว่า ตรงที่จอดรถกับ ตรงที่จะ กราบไหว้ศาลเจ้าแม่นี้ อยู่คนละจุดกันนะครับเพราะว่าตรง ตรงศาลเจ้าแม่นี้ จอดไม่ได้นะครับ
ฮะ เอาศาลพัง อุ้ยท่านผู้ชม ศาลพังว่าซั่น โอ้ท่านผู้ชม จริงๆนะคะศาลพัง
เอาศาลแม่นางแก้วพัง เอาคือเป็นทั้งสั้น เออ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะลุงบาม
ละมากเดี๋ยวก็เห็นศาล
ปวกขึ้น
ศาลแม่นางแก้ว นะครับ
นี่นะคะแม่นางแก้ว
ศาลแม่นางแก้วพัง พังลาบแล้วครับท่านผู้ชม
พูดไม่นั่งแก้วโค้งหัวไว้
เอ้า
แปลกที่ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
คนพ่อหัวไม่เห็นเลย
เอ้า
ว่าถือตัวเพิ่นแต่คนพ่อพ่อไม่เห็น
เฮ้ยท่านผู้ชม
เออเพิ่นเพิ่นพวกหัวเพิ่นเพิ่นอยาก เพิ่นอยากขึ้นมาจากศาลนี่อาม
คุณผู้ชม
ท่านผู้ชม
โอ้ยอัศจรรย์เลยครับนี่
มากอาจารย์มากท่านผู้ชมดูดิ
บ่อัน
เนี่ย
ศาลแม่นางแก้วแต่ว่า
รูปรูปปั้นอื่นๆก็มีเด้แต่ว่าบ่ได้โผล่คือจังเพิ่น
แม่นางแก้วโผล่
เออ
นะคะท่านผู้ชม
โอ้ท่านผู้ชมขนลุกมากๆเลยนะ
โอ้โหท่านผู้ชม
ศักดิ์สิทธิ์เอาเห็นศักดิ์สิทธิ์นี่
ขนลุกเลยครับขนลุกเลยน้องอาม
ฮะ
ขนาดกระเบื้อง
ขนลุกเลยนี่
เออ
โอ้ยท่านผู้ชม
คนบูบูกระเบียงขึ้นมาเลย
เออ นะคะท่านผู้ชม
โอ้โหจริงโอ้โห
อืม
แสดงว่าปวกกิน
แรงปวดปวดปวด เขาศาลพังค่ะท่านผู้ชมโอ้ย
ปวกขึ้นเลย
แต่ว่าแปลก
เอาละเอาที่นี่เอาเดี๋ยวนี้มาขอกันเลย
อืมขอเลยอามขอเลยเนาะ
เด้อ
แม่น
จะได้รางวัลที่หนึ่งหรือถือสามตัวตรงๆเด้อ จะเอาที่นี่เพิ่นไหม
คิดว่าคิดว่ามีคนมา
เนาะถอย
แมนแมน
แมน อ่าโอเค แสดงว่า
แม่นางแก้ว
ถ้าเพิ่นเสียหายอันนี้เพิ่นเอาดูจากเพิ่นหายมาเขามาเห็นอะไร
ดันกระเบื้องโผล่ขึ้นมาครับเห็นเห็นเลยครับท่านผู้ชม
เอาเราชมโอ้โห
ศาลพันพังนะครับศาลพังลาบเป็นหนากองเลย
แม่นางแก้วโผล่หัวขึ้นมา
แต่ว่าก็มีคนมาขออยู่เด้
ครับ ข้างตรงนี้ คือคือตอนตอนล่าสุดที่เรามานะมากันสามคนนะ มากับน้องน้ำกับป้าต่อยอ่ะ แต่ทายอยู่ ฝนกำลังจะตกช่วงนั้นที่ผมมาช่วงช่วงล่าสุดที่เรามาแบบว่า ไอเนี้ย แต่ว่า น้องน้ำได้พูดว่า
แล้วที่นี่เสียบเขาไปแบบไหนเดี๋ยวเป็นแบบไหนเป็นได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถือเอง เดี๋ยวจะถือเอง
ผู้น้อยหรือผู้ใหญ่
เอ่อ พูดหน่อยทีกันเลยนะ กับพี่ก็พูดหน่อยพูดเดียวก็ไม่พูดเองอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถือเองเดี๋ยวถือเอง
เสียงอะไรครับท่านผู้ชม
ที่ต้องห้องโล่งอยู่เลย เอาวิธียินมาไหน
นี่เสียง
มันเหมือนมีอะไรเหมือนเหมือนมีเหมือน เหมือนคนช่วยเหลืออะไรนะ
ด้านหลังมันเป็นอันอันหินด้วยเนาะ เป็นเป็นโขดหินด้วยน่ะ นี่ก็เป็นต้นต้นนี่อย่างนี้ต้นตะเคียน โอ้ต้นตะเคียนใหญ่เลย ต้นตะเคียนใหญ่อยู่หลังศาลแม่นางแก้ว
เพราะว่า ศาลข้างหลังอายุ
อ่า
ศาล
เอาไปแบบไหน
ศาลข้างหลังเนี่ย
มีรูปปั้นหลายองค์เลยเนาะน้องบาม
คือเนาะค่ะพ่อสอ พอขอสร้างนะคะท่านผู้ชม วันที่แปด
บามกำลังไปเอารูปปั้นของ แม่
อืมอย่าอย่าอย่ามาทางนี้
เอ่อแม่นางแก้วขึ้นมานะครับ
เอาลงทางเก่า
เอาน้ำ
ข้างเก่าอ่ะ
อืม
เออ
ไปเอาน้ำน้ำเผื่อได้บอก
มาวิน
ลงทางเก่า
มามา เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ไปไปนี่ ขอไปเป็นผู้หน่อยดิ
โอ้ตาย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 
มันจะอยู่ข้างล่าง
โอ้ยมาเด้อแม่นางแก้วเอ้ยขึ้นมาอยู่ข้างบน
เอาเอาลงทาง
ฮะ
ทางเก่า
อืม
มองนี้มองนี้นะวะ
ทางนี้มาบ่ได้
อืม
หาขึ้นเลย น้ำหนักจักโลเลยน่ะนะ
ดูนี่เขาลดหุ้นแล้วสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟ
สวัสดีค่ะ
ซีทั้งสี่ช่องเลยนะครับ
เอฟซีช่อง
ทั้งสี่ช่องเลยนะคะท่านผู้ชม
หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel น้องน้ำ Channel นะคะ
ครับผม
นั่งอยู่นี่นี่ ส่งมาวินมา มันนี้เป็นแบบมืดก็มูนะคะ
มืดครับมืด
อืม
ท่านผู้ชม
ครึ้มเลย
แต่สีเฮ็ดจังไหน
วันนี้นะครับท่านผู้ชมเด้อ ซึ่ง มีหน้าเราขี่รถมาเนาะแสดงว่า
เขาบ่เห็น
แสดงว่า ขี่รถเพิ่นตามคงมันเกิดว่าแมน
อืม
อาจจะอาจจะเพิ่นตามคงกับว่าแล้วอาจจะว่าที่ว่าใช่ตอนแนมแล้วมันคือบ่เห็นสารคือบ่เห็นสาร
โซกโซกันเทิงรถอยู่เนาะ
เพราะว่า
เออ
เดี๋ยวบ่เห็นศาล
พอปกติขันขันสารเนาะเฮาแน่มากกับสิตามตาเลยจังซี่แหม
ครับผมใช่ครับ
อืม
ว่า
มาที่นี่มาเจอ คือเรามาล่าสุด ล่าสุดก็คือว่ามากับน้องน้ำป้าต่อย
อืม
ใช่
แต่วันที่เราจะถ่ายมันมันเป็น เราได้ถ่ายไหมคลิปคลิปนั้น
เลยทายอยู่เด้
ปีที่แล้วบอก
ปีปีปีที่แล้ว
ปีที่แล้วแต่ว่า ก็เรียกอะไรนะฝนมันจะตก
ฝนฝนสิตกืแต่ก็ได้
อ ม
อ่าดู
ห่วงอยู่ว่าป๊าดปวกคือกินสารเพิ่นหลาย
เออน้องไอ้น้ำท่วมอยู่
อืมอืม ปวกขึ้นเยอะ
เนาะค่ะ
แม่นแต่ว่ามันตกพังจากมือหนึ่ง
เออ
ท่านผู้ชมครับ มาครั้งนี้นะเป็นการมัดซอยเหลือเป็นขึ้นไปน้ำ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือถ้าขอครั้งนี้นะ จะบนพลก็คือด้วยประหลัดขิก
อืม
ด้วยประหลัดขิกแล้วก็ ผมว่าแม่นางแก้วครั้งนี้ที่เรากลับมาขอครั้งนี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าถ้ามาขอปุ๊บเนี่ยแตกสามตัวตรงๆแน่นอน ไม่อย่างนั้นเพิ่นก็ให้รางวัลที่หนึ่งเลยเพราะว่าเพิ่นต้องการบ้านไหม
แมนต้องการมองอยู่ไหม
แมน ที่
สังเกตได้ว่าเพิ่นโผล่ขึ้น
อืม
บูกำแพงขึ้นมาเลย
แมนครับ
บูบูไอ้ไอ้ไอ้กระเบื้อง
กระเบื้องขึ้นเลย
อืม
กระเบื้องวัดแตกท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นบวกมาได้
ศาลพัง อ่า
แล้วแปลกว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ผมปะ มหัศจรรย์ว่าเอา
มหัศจรรย์เลยอ่ะ
เอาบ้านทั้งหลังเนาะเราองค์อยู่หันเนาะ
เออ เออ
เราคือบ่ถือเพิ่นเอา
แมน
มหัศจรรย์นะเจ้าท่านผู้ชม
ขนลุกเลยครับท่านผู้ชมมาเห็นครั้งแรกขนลุกเลย
เออ ครับ
บ่น่าบ่น่าเป็นไปได้นะมา
ครับผม ขอเป็นนางแก้วเด้อเนาะบอกเพิ่นโหลดเกาเลย
เขาสามโตตรงๆเด้อเลยถ่ายรางวัลที่หนึ่งแม่นางแก้วเอ้ย
ยิบถูกเลยกระซามขายมัน
หยิบเลข
เลขตัวนั้นมันบ่แมนก็เอาให้มันแมนเนาะ
เด้ อ เอาให้แม่นๆเลย
อืม
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเลยเด้อ
บอกกับไอ้อาม
เฮ้ย เว้าผิด
นะ
ของงวดวันที่หนึ่งหนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มีนา
เดี๋ยวสิได้จุดเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจุดเลย
แต่ว่าก็เป็น เรื่องที่น่าขนลุกนะครับผม ขนลุกอยู่เพราะว่า เห็นแบบนี้นะ
บ่รู้ว่าลมตะเหิงข้างตะ
นี่ก็ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นนะวิ
แม่นอืม
ความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่น
เออ จังไดจังโผล่หัวขึ้นมาเนาะ
อืม
ความศักดิ์สิทธิ์ของแม่นางแก้วนะครับท่านผู้ชมเด้อนี่แหละที่เป็นแบบนี้เลยแต่ที่องค์นั้นเดี๋ยวองค์องค์สายมือนี่
ครับ
อ่า กับว่าได้ถือดิเพิ่นนอนไว้ไหม
อืม
ที่จะเพิ่นไหวถือเพิ่นไหม โอ้ท่านผู้ชม
เพิ่นหมอบกันกันเป็นคนเนาะ หมอบลงแหละ
แม่น
ส่งเฮี้ยนเฮี้ยนมันพัง
ข้างตึมแม่นบ่ข้างเฮียนข้าง
นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
ครับผม
เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยที่ บ้านศาลเพิ่นพังแต่ว่าแม่นางแก้วเพิ่นโผล่หัวขึ้นมาคือคือเพิ่นจะออกจากจาก อ่าศาลจากบ้านเพิ่นที่มันพังลงนั่นแหละ
อืมแม่น
โอ้มันพังลง
อืม
ทีนี้หนุ่มอาร์มก็เลยนะครับไปขออนุญาต
ขึ้น
หยิบนะครับ โจมเจ้าแม่นางแก้วขึ้นจากหม่องเฮียนพังนะครับศาลเพิ่นพังเอาขึ้นมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อได้สักการะกราบไหว้
แม่นครับ
โอ้จู่ๆเพิ่นโผล่ขึ้นมาองค์เดียว
องค์เดียว
อยู่หันแม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
อีกองค์หนึ่งเพิ่นนอน
อืม
อย่าให้มันลามถึง
ก็บ่รู้อิหยังดลจิตดลใจให้
พวกนี้นะครับไม่ได้นะครับ
ฮะ กับโอ้ยอย่าสิจังซั่น
อืม
มันสิปลิวไปเอามือปัด
มันถือว่าอะไร
เอออย่าสิด
นะครับท่านผู้ชม
อย่าซิด
อย่าสิด
การมาจุดธูปเทียนสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้
นี่ห้ามซิด
ครับ
ทางทีมงานนะครับหลังจาก ทำพิธีเสร็จก็จะให้ธูป ดับ เทียนดับสนิทหมดก่อนนะครับ ทีมงานถึงจะได้เดินทางไปจากที่นี่นะครับไม่งั้นกลัวไฟ
ครับผม
ไหม้ป่านะครับท่านผู้ชม
ไฟป่า มันจะไหม้ป่านะครับ
ครับ
จะลุกลามไปเนาะอ่ะท่าน
เอามืออย่า
นี่
ผู้ชมครับ
เสียดมันสิกระเด็นเออ
เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภนะครับ มาบอกกล่าวต่อหน้าศาลแม่นางแก้วที่ศาลพังไปท่านผู้ชมบอกกล่าวเลยนะถ้าถูกรางวัลหรือได้โชคอะไรใหญ่ๆเงี้ย ที่มอบเงี้ยเพิ่นเลยบอกกล่าวเลยเด้อ
แม่นครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ
สาธุ
อ่ะสา ธุ
นะโม
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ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 เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทานพระภูมิเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเขาภูพานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พร้อมด้วยแม่นางแก้วผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้สิงสถิตอยู่ศาล แม่นางแก้วเมื่อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุ่มบางคนเดิมปะต่อยคนวิเศษน้องน้ำ Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้แม่นางแก้วผู้ศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานก็มาขอแนวทางขอโชคขอลาภนำแม่นางแก้วขอโชคเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของงวดวันที่หนึ่ง มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้แม่นางแก้วเนี่ยให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ให้เพิ่นได้ถือสามโตตรงๆเด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เพิ่นสิได้มาสร้างบ้านสร้างศาลให้แม่นางแก้วขึ้นมาใหม่ แม่นางแก้วสิได้มีหม่องอยู่บริวารของแม่นางแก้วก็สิได้มีหม่องเซาหม่องอยู่หม่องนอน มื้อนี้ทีมงานก็ขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งให้แม่นางแก้วให้เข้าสามโตตรงๆเด้อแม่เอ้ยสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยอยู่ไกลเอาผม
แข็ง
อันนี้ปักให้ เดี๋ยวปักยังถูกมันติดปักกัน ระวังมือด้วย
ว่าโอ้คือว่าปาฏิหาริย์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์พร้อม ศักดิ์สิทธิ์แห่งที่ว่า องค์แม่นางแก้วท่านผู้ชมเห็นกับหัวเป็นปูไหมที่จังบ้านเป็นโดนโดนโตเป็นท่านผู้ชม บ้านข้างหลังไม่ดูครับผมข้าง แล้วบ่ถือเป็นนี่แหละครับผม ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สาธุ อ่าเอามาเยอะแต่
เขียน
อืม สาธุ น้องน้องบามเขาเยอะว่า
มา
ไฟไหม้
ไปไป เอานะครับ บอกก้าวไปทำกันบอกก้าวไปซอยๆกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่แหละกับศาลแม่นางแก้วนะครับมาขอโชคขอลาภของงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ ขอเพิ่นโหลด
อ๋อ
ใครอยากถือรางวัลที่หนึ่ง ใครอยากถือสามตัวตรงๆ ถ้าได้โชคได้ลาภตามที่ต้องการ ก็หายบ่เบิ่งเด็กทูบนี่ก็ตามถ้ามุเจ้าขอเอา
แปลกบ่ มีแต่ลมอยู่หม้องต้นตะเคียน
เห็นปะ ใช่
ใบไม้หม้องอื่นบ่กระดิกเลย
โอ
สวดส้วดมา อยากได้ศาลใหม่ก็เข้าสามโตตรงๆเด้อแม่นางแก้วเอ้ยหยิบออกมาเลย
มุมุเจ้าว่าแปลกว่า อ่า สมมติเขาขอเนาะ
อืม
ถ้าเซียมซี่บ่ออกเอียงบ่ออกก็ตามมูจะไปขอหม้องอื่นหรือว่าขอได้ใจเจ้าของ
อืม
ต้องการที่ได้รางวัลเนี่ย บอกเพิ่นเลยถ้าเพิ่นให้
แม่น
นะครับ อ่า
เพราะว่าแต่ละคนโชคดวงบ่
บอกคือกัน
บ่คือกันนะครับ
นะครับอ่ะ ถ้าถูกเอ้ยแม่นางแก้วเอ้ยจัดสามตัวตรงๆเด้อ ไม้แรกครับผม
หมายแรก
ได้มา หมายเลขศูนย์
หมายเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม
หมายเลขศูนย์
ศูนย์นะครับ ก็ตรงกับกระซักสิบอยู่หรอกหัวเพราะว่าองค์เดียว
อืม ไม้ที่สอง
ได้มา
สอง
หมายเลขเจ็ดครับผม
หมายเลขเจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
โอ้สวยนี่เลข
ศูนย์เจ็ดนะคะ
อ่า อ่า เด้อมันใจ อุ้ยโลนไงเนี่ยอุ้ย คือโลนไงเนี่ย
ไม้สุดท้าย ตัวเลยไม่ยัง
ไม้สุดท้ายนะครับ
ศูนย์เจ็ด
หก
หก
ศูนย์เจ็ดหกครับ
ศูนย์เจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดหก
หรือ
หรือ
ศูนย์เจ็ดเก้าหรือ
ศูนย์เจ็ดเก้า หืม
ศูนย์หนึ่งเก้า
อ๋ออ๋อบ้านอยู่อ่ะ
หรือศูนย์หนึ่งหก
อย่าหลายหรืออะไร
แล้วแต่ แล้วแต่สิ
โอ้
อ่ะที่
พิจารณาเอาเนาะค่ะ
เอฟซีเริ่มจมแล้ว
ที่ที่ที่ขย่าได้ก็คือศูนย์เจ็ดหกเนาะค่ะท่าน
ศูนย์เจ็ดหกหรือศูนย์
ครับ
ผู้ชม
เจ็ดเก้านะครับ ก็ก็
เอ้ย
ฮะ
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
แมน
อืม
อ๋อตรงกับไอ้ แม่นาค
แม่นาค
ท่านผู้ชมก็คือ ทางทางที่จะมาเป็นเส้นสายเดียวกัน
แม่น
แม่นค่ะ
นะครับแต่มา
แม่นาคกับมาแล้วเนาะ
แต่มาครั้งนี้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอบ้านเพิ่นพัง
อืมจะมาเจอศาลพังเนาะค่ะ
จะเจอศาลพังผมไม่รู้ว่าเอาตามที่นี่ไม่รู้ว่าพังตอนไหน
แม่นค่ะ
อย่างนี้อบตเทศบาลจ่ายให้ก่อน
กับบ่ฮู้แล้ว
บ้านพัง
บ้านพังบ่
อืมเจอ
ก็นับหลังคาก็แล้วกันหลังคาเท่าไหร่
เอ่อมามหันตภัย
ประมาณ
ท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งในศาล
นับแผ่นสังกะสีเท่าไหร่
เออ
แผ่นเท่าไหร่มันวะ
แต่ว่า
พังบ่
ขันเพิ่นมีบ้านเลขที่
ท่านเอฟ
ก็จังใด
ซี ผู้ใด
อืม
นะให้แจ้งอยู่
ท่านใดได้โชคได้ลาภก็มาบูรณะศาลให้เพิ่นเด้อขอให้หมู่
อบตคือเทศบาล
นี่นะ
เจ้าถูกรางวัลใหญ่ได้รางวัลใหญ่เด้อเนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมเลย นี่นางแก้วท่านผู้ชม
แม่แม่นางแก้วเพิ่นมีบ้านเลขที่บ่
มันทีบ่มี
บ่มีแต่พ
บ่มีดอกมั้ง
อืม
บ่มี
บ่น่าจะมี
ศศาสตร์
มีแต่พ่อสอสักพ่อสอสักนางทับอยู่นี่
บ่มี อืม
บ่ต้องว่าบ้านเลขที่เลยเพิ่นสิให้สามโตตรงๆนี่ล่ะ
อ่า อีดี
อืม
แตกสามโตแท้
แต่ซับแต่มีความรู้สึกว่า มาคือจังเพิ่นอยากให้เขามาหาแล้วไม่เห็นเพิ่น
อืม
อืม
เป็นเราเอาบ่บ่สังเกตแบบนึงอยากทำมา
นะ แม่น
อืม
อีดีเด้
มัน
อยู่ๆก็มา
มันเป็นเส้นเส้นทางเส้นเดียวกันกับ
เออ
ที่มาแม่นาคเนาะ
แมน
แม่นเส้นเดียวกัน
แล้วทีนี้ไหนอยากสิมานี่อยากสิมาหา
อือ เออ
คิดฮอด แม่แล้วบอกหรือหรืออยากมาหาสกลนครหรือไงโง่ไหมคือเป็นหูแบบว่าอยากมา
เพิ่นก็สิว่าพ่อเพิงผ้าใส่ได้ทีมงานของหนุ่มอามนี่ล่ะ
อืม
อ่า
ครับ
เพิ่นจังดลจิตดลใจให้ทีมงานเฮามา
อืม
มาหามาเห็น
บ่แบบ
ไม่ดูไม่เบิด
เพิ่นหูว่า เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นติดตามหมู่เฮาเนี่ย
อ่า
เพิ่นฮู้ว่าทุกคนนี่ใจถึงใจดี
แม่แอนมิตรผู้ใจดี
แล้วแล้วแม่เพิ่นให้โชคให้ลาภไปนี่ถึงรางวัลที่หนึ่งจังซี่เนาะ
อืม อืม
เพิ่นก็สิแบบเอาเฮ็ดเฮียนงามๆมาให้เลย
แม่น
ต้องมีคนใดคนหนึ่งถือรางวัลที่หนึ่ง
เออ
อีหลี
นั่นคือเพิ่นเพิ่นคิดไว้แล้ว
เพิ่นคิดไปแล้ว
แล้วงวดนี้เพิ่นต้องให้สามโต
ถูกต้องครับผม
ปัง
นะครับ
ดังแตกเปี้ยงป้างแทนนุบาล
ครับผม
อืม
เอานะครับท่านผู้ชม เลขทูปไปหมดไป
ไปไปแล้วแต่ว่าเลขเพิ่นคือเพิ่นคือเอียงไปข้างขวาแห้งเลย
ไปละ อ๋ออ๋อโอเคยังไม่หมดนะครับท่านผู้ชมเหลืออีกตัวเดียว
เออ เห็นซีเห็นซีเป็นหนึ่งเลยเนาะเห็นซีกับหนึ่งเลยเนาะ
มีตัวเดียว มีตัวเดียวน่ะ
มันเบิ่งได้เบิ่งเบิ่งได้หลายแบบ
เออ
อ่าเอางี้ เดี๋ยวเอาธูปมาดูเนี่ย
เอากล้องมาเบิ่งทูบ
เอากล้องมาดูเลขทูปนะคะท่านผู้ชม
เอากล้องมาดูเลขธูป
หรือจะเอาธูปไปหากล้อง
ค่ะ
มันก็ได้ถ้าพูดถึงถ้ามันไม่ฮ้อนอ่ะ
เออมันฮ้อนเด้
มันฮ้อนก่อนไง
จับบ่ได้ดอกมันหอน
เออ
เออเดี๋ยวเอาเอาเอากล้อง มาดูเลขธูป
เออ
โอเค
เออ
แล้วก็ดูตามบริเวณรอบต่างๆของเรือนแม่นางแก้วเนาะ
อืม
ตามนั้นครับผมไปครับ
ค่ะไปค่ะ
ไปนะครับ
ไปค่ะ ไปเลย
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะคะท่านผู้ชม ดูเป็นข้อสองนะคะ
เลขธูปไม่ยังไม่หมดนะครับ
แปด
บ้านบ้านเพิ่น
แปด
ไม่ยังไม่หมดเป็น
สคสี่
ใจเพิ่นใจโต
สี่หนึ่ง
คือบ้าน
ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นเลขแปดนะครับ
เพราะว่า
ตัวที่สามนี่ยังไม่ยังไม่หมดนะครับตัวสุดท้ายตัวที่สาม
บ้าน เสียใจมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ ฝาก
เฮ้ย
เอา
อาม
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม
เอาเอาลูกหมา
อาม
ท่านผู้ชม
เฮ้ย
ล้มเลยต่อหน้าต่อตา
เอา
ตกใจหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เกิดที่ยังเขินบ้างคะ
เออ
ท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นครับผมเห็นเห็นเลยครับ
ล่มเลยครับท่านผู้ชม
เห็นเห็นเลยครับเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชมเบิ่ง
เมื่อกี้มีไม้หล่นใส่ตั้งข้างบนเลยเลย
แม่น
ตรงนี้เลยตกมาเนี่ย
ไม่หล่นลงมา
งาใหม่ลงลงมา
แล้วก็แม่นางแก้วล้ม เกิดอะไรขึ้นครับผม
อืม
ต่อหน้าต่อตาค่ะท่านผู้ชม
ต่อหน้าต่อตาเลยท่านผู้ชมเพิ่นจะอยากได้เฮี้ยนคอยหูเลยเพิ่นอยากได้เฮี้ยน
แมน
เมื่อกี้ป้าต้อยเว้าเรียงบ้านพังเสียใจพอดี
เพิ่นอยากได้เฮี้ยน
เดี๋ยว
ไม้หล่นลงมาเนาะค่ะ
ดูเลขธูปให้จบก่อนนะครับท่านผู้ชม
อุ้ย
ว่าก็เอาเพิ่นขึ้น
เลขธูป
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาไป
สี่หนึ่งแปดนะครับสี่หนึ่งแปดนะครับท่านผู้ชม
เพิ่นอยากได้เฮี้ยนบอกว่าได้เพิ่นอยากได้เฮี้ยน
เอาสี่หนึ่งแปดนะครับตามนั้นนะครับ
อีนี้ เพิ่นอยากได้เฮี้ยนอะไรเพิ่นอยากเฮี้ยนไหม
คนอยากเฮี้ยนมาอยากได้บ้าน โอ้ขอ
เพิ่นอยากได้บ้านใหม่
ให้เขาสามโตตรงๆเด้อแม่นางแก้วเอ้ย
เพิ่นอยากได้บ้านใหม่เอ้าพวกมันได้เอาขึ้นมาอีกแบบนี้นี่
เอา
เอาละ อืม อ่ะ เพิ่นอยากได้เฮี้ยนไหมอาวิน
เออ
ท่านผู้ชมครับ ผมมีความรู้สึกว่าเพิ่นทักแล้วเพิ่นอยากได้บ้านใหม่ งวดนี้ปังแน่นอนท่านผู้ชมปังแน่นอนครับผม
เดี๋ยวหลังจากเข้าเข้าไอบูชาเพิ่นแล้วจะเอาเพิ่นมาไว้ด้านล่างนะ
จริงๆนี่มันรักคิดกันเนาะ
มีบ้านเลขที่บ่
ครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเป็นเหล็กถูกด้วยกันนะคะ
น้องน้ำ
มันมีเกิดว่า
นี่คือพศที่สร้างนะครับ แปดสคสี่ห้า
เมื่อกี้
หรือแปดสิงหาคมสอง
ล้มเห็นเลยนะครับเมื่อกี้ล้มเห็นเลย
อ่าสี่ห้านะครับพศสี่ห้าหรือพศสองห้าสี่ห้านะครับ
แปดนะคะท่านผู้ชม สี่หนึ่งแปดหรือว่าสี่เจ็ดแปดนะคะของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าก็แปลกอย่างหนึ่ง บ้านพังลงมาแต่ว่าแม่นางแก้วหัวหัวขึ้นมา
กับศาลแม่นางแก้วนะคะ
ท่านผู้ชมเห็นเลขหนึ่งศูนย์ไหมครับ หนึ่งศูนย์หรือเจ็ดศูนย์นะครับ ที่ที่ต้นตะเคียน ด้านหลังศาลของแม่นางแก้ว สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นเป็นเป็นเลขอะไรครับผมเห็นเป็นหนึ่งศูนย์ ตามนั้นนะครับเฮ้ย
เอาวิ่งต้นแล้ว
อ้าว
อุ้ยอันนี้ปิดกล่องได้นี่ไหม
งาไม้ร่น
ปิดกล่องมาหาได้นี่
งาไม้หัก
หน้าต่อตาเลย
นะครับท่านผู้ชม
เห็นเห็นเลยมันเอาตัวปิดกล่องได้มาหาไหม
แสดงว่า
โอ้
แม่นางแก้วเพิ่นอยากได้บ้านใหม่
กล่องแล้ว เอา
เฮ้ย
มันอยู่ในบ้านไหมอีนี่นี่ปิดกล่องได้นี่
เออ
ปิดกล้องนะพากันปิดกล้องนะ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ปิดกล้องแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาแม่นางแก้วไปแล้วนะครับลา
แสดงว่าอยากได้เงิน นี่เราอยากได้บ้านที่ได้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยแม่นางแก้วเพิ่นอยากได้บ้านใหม่ครับ
นี่บ้านปิดกล่องแล้วนะ
อ่า
ทายประท่าน ทายประท่านเอาวิน
ต่อตาเลยเนาะค่ะ
แมน เพิ่น
นี่ปิดกล้องมาแล้วทายประท่านเลย
แมนแมนแมนเพิ่นซื้อมาแบบนี้แสดงว่าเพิ่นอยากได้บ้านใหม่อ่าน
เพื่อจะได้บ้านไหม
โอ้ย
อืม
อีหลี
คันเอฟ
อืม
ซี ทางบ้านได้โชคได้ลาภบ่
เออ
นะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่
อันนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเอฟซีก็มีแต่ผู้ใจ
สำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาไปแล้วนะครับอ่าให้
จากสิประมาณนี้
ขอให้ เอฟ ซี ทางบ้านโชคดีทุกท่านนะครับ
ขนลุกจริงๆนะครับ
ปังๆเด้องวดนี้แม่นางแก้วไว้ให้เขาสามโตเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อแม่นางแก้วเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะครับ กราบลา แม่นางแก้วไปเลยนะครับลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเขาภูพานไปเลยนะครับ แล้วก็ลา เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กับทีมงานด้วยนะครับมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อย Channel น้องน้ำ Channel แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิม
เอากระตาละเอา
บ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พีนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ